5 เรื่องกับกากบาทกลางฝ่ามือ เราทุกคนนั้นมีความถนัดที่แตกต่างกันไป บางคนมีความถนัดในด้านการใช้ร่างกาย บางคนมีความสามารถด้านการใช้ภาษาและการสื่อสาร ในขณะบางคนมีความถนัดในด้านการคิดวิเคราะห์ หรือการเข้าใจผู้คนและธรรมชาติ ไปจนถึงการคิดเป็นภาพได้ดี อยู่ในตัวของบุคคลที่ติดตัวมา และสามารถแสดงสิ่งเหล่านั้นได้ตั้งแต่อายุยังน้อย นั่นคือพรสวรรค์ จากทฤษฎี Theory of Multiple Intelligence 1983 โดย Howard Gardner และในหัตถศาสตร์ เส้นสายลายสัญลักษณ์ต่างๆบนฝ่ามือ สามารถให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับบุคคลได้ และสัญลักษณ์ในมือที่หายาก Mystic Cross หรือกากบาทกลางฝ่ามือ ก็เป็นสัญญาณบ่งชี้ถึงพรสวรรค์บางประการที่ติดตัวบุคคลมาแต่เกิด และตำแหน่งที่จะปรากฏของกากบาทที่ถูกต้องจากตำรา You and Your Hand 1931 โดย William John Warner และจากตำรา Dictionary of Indian Palmistry Symbol 2017 โดยสุลาภเจน เล่าสู่กันฟังกับเรื่องมหัศจรรย์ของเรากับ 5 เรื่องกับกากบาทกลางฝ่ามือ 1. กากบาทกลางฝ่ามือคืออะไร กากบาทกลางฝ่ามือเป็นสัญลักษณ์ที่ปรากฏกลางฝ่ามือ เป็นรูปไม้กางเขน หรือที่เรียกว่า Mystic Cross หรือรูปตัว X หรือเครื่องหมายคูณ จะเด่นเห็นได้อย่างชัดเจนบนฝ่ามือ แต่สิ่งสำคัญเส้นต้องมีความคมชัดลึก ยิ่งเส้นลึกและเห็นได้ชัดมากเท่าไหร่ ความหมายก็จะยิ่งแข็งแกร่งและชัดเจนมากขึ้นเท่านั้น เพราะนั่นคือสัญญาณบ่งบอกว่าคุณได้รับพรสวรรค์ที่ติดตัวมาแต่กำเนิด พรสวรรค์นั้นเป็นความเหมาะสมทางด้านร่างกายและจิตใจในการทำสิ่งต่างๆได้เป็นอย่างดี เช่น สามารถควบคุมกล้ามเนื้อได้อย่างคล่องแคล่ว สรีระเหมาะสม หรือช่างสังเกตความจำดี จดจำรายละเอียดได้อย่างแม่นยำ มีสมาธินิ่ง และการมีสัญชาตญาณลางสังหรณ์และการคาดคะเนที่ยอดเยี่ยม ซึ่งเป็นผลมาจากพันธุกรรมหรือสิ่งแวดล้อม ส่วนใหญ่สามารถรับรู้ได้ตั้งแต่อายุยังน้อย ดังนั้นผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือก็สามารถเป็นนักจิตวิทยา หรือผู้ชี้นำทางจิตวิญญาณ เป็นผู้พยากรณ์ได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นเสมอไป เพราะเราสามารถเลือกเส้นทางชีวิตของเราได้ 2. พรสวรรค์ที่ได้รับจากกากบาทกลางฝ่ามือ พรสวรรค์หมายถึงสิ่งพิเศษที่บุคคลหนึ่งได้รับจากธรรมชาติ จะด้วยพันธุกรรมหรือสิ่งแวดล้อมก็ตาม การปรากฏของกากบาทกลางฝ่ามือ เป็นสัญญาณบ่งบอกถึงพรสวรรค์ที่ได้รับ เป็นลักษณะบุคลิกภาพพิเศษบางอย่าง ดังนี้ การมีสัญชาตญาณที่ดีเยี่ยม ภาวะความเป็นผู้นำ ความสามารถในการวิเคราะห์ที่ละเอียดรอบคอบ ความสามารถทางด้านมิติสัมพันธ์ ความฉลาดทางด้านเข้าใจผู้อื่น ความฉลาดทางด้านเข้าใจตนเอง ความสามารถเข้าใจธรรมชาติ ความสามารถในการพยากรณ์และคาดคะเน ความสนใจในเรื่องจิตวิญญาณ โหราศาสตร์ และการปฏิบัติทางไสยศาสตร์ เรื่องลี้ลับ หรือสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาในกาแล็กซี่อื่นๆ 3. ความหมายตำแหน่งที่ปรากฏของกากบาทกลางฝ่ามือ สัญลักษณ์กากบาทกลางฝ่ามือที่ถูกต้องตามตำรามีด้วยกัน2กรณี กรณีที่1จะปรากฏอยู่ตรงกลางฝ่ามือระหว่างเส้นใจกับเส้นสมอง กรณีที่2จะปรากฏบนเนินพฤหัสตรงตำแหน่งไหนก็ได้ กรณีนี้ไม่จำเป็นต้องอยู่ระหว่างเส้นใจกับเส้นสมอง ถ้าอยู่บริเวณระหว่างเส้นใจกับเส้นสมองใต้นิ้วชี้ หรืออยู่บนเนินพฤหัสแต่ไม่ได้อยู่ใต้เส้นใจ พรสวรรค์ที่ได้รับสามารถเข้ากับคนง่าย และมีสายสัมพันธ์กับครอบครัวที่แน่นแฟ้น คุณลักษณะนั้นชัดเจนที่สุดในภาวะความเป็นผู้นำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่เป็นประโยชน์ต่อทางภาครัฐ และคนโดยส่วนรวม ถ้าอยู่บริเวณระหว่างเส้นใจกับเส้นสมองใต้นิ้วกลาง บ่งบอกถึงความเก่งกาจในทุกสิ่ง เป็นที่ชื่นชอบอย่างมากของผู้คน และเข้ากับทุกคนได้ดี จะเห็นพรสวรรค์ชัดเจนที่สุด เมื่อพวกเขาตั้งใจอยู่กับการวิจัยหรือการศึกษาค้นคว้าเรียนรู้ ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เขากำลังสนใจ ถ้าอยู่บริเวณระหว่างเส้นใจกับเส้นสมองใต้นิ้วนาง เป็นบุคคลที่โชคดีมาก ได้โชคแบบไม่คาดหวังไว้อยู่เสมอ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ได้ใช้พรสวรรค์ของตน เป็นคนประเภทที่มีความคิดสร้างสรรค์ ซึ่งพบว่าคุณลักษณะนี้แข็งแกร่งที่สุดเมื่อพวกเขากำลังสนุกสนานหรือผ่อนคลาย ถ้าอยู่บริเวณระหว่างเส้นใจกับเส้นสมองใต้นิ้วก้อย มีพรสวรรค์ในการติดต่อสื่อสาร นักเจรจา พูดอะไรก็น่าฟังน่าเชื่อถือ สามารถเป็นนักธุรกิจ นักต่อรองที่ดีเพราะรู้ว่าควรพูดอย่างไร และพูดในสถานการณ์ไหน สัญลักษณ์กากบาทกลางฝ่ามือสามารถมีได้มากกว่า1อัน มีมากแสดงว่าได้รับพรสวรรค์และมีคุณสมบัติต่างๆที่ได้กล่าวมาข้างต้นมากขึ้นไปด้วย หากกากบาทกลางฝ่ามือแตะที่เส้นใจและเส้นสมองที่อยู่ระหว่างเส้นนั้นโดยที่ไม่ได้ข้ามผ่านเส้นไป แสดงว่าเป็นสัญญาณของความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างอารมณ์และเหตุผล หมายความว่าสามารถที่จะตัดสินใจอย่างมีเหตุผลและไตร่ตรอง โดยที่ยังคงซื่อสัตย์ต่อตนเอง แต่ถ้าหากมีเส้นที่บางและสั้น จะหมายถึงไม่ค่อยมีจินตนาการ และไม่ค่อยมีความคิดสร้างสรรค์ เชื่อโชคลางอยู่ติดกับความหวาดระแวงขี้กังวลมากกว่าผู้อื่น แต่เครื่องหมายกากบาทสามารถปรากฏบนมือบริเวณอื่นได้อีกด้วย ซึ่งบริเวณเหล่านั้นจะให้ความหมายที่แตกต่างกันออกไปจากนี้ และเป็นความหมายในด้านลบทั้งหมด เพราะนั่นคือเครื่องหมายผิด 4. เรื่องเล่าและความเข้าใจผิดเกี่ยวกับกากบาทกลางฝ่ามือ เรื่องแรก กากบาทกลางฝ่ามือกล่าวกันว่าเป็นความโชคร้าย แต่ก็ไม่ได้เป็นเช่นนั้นในวิชาดูเส้นลายมือ ปกติแล้วกากบาททั่วไปจะไม่ดีต่อเส้นที่ไปตัด เนื่องจากจะไปตัดเส้นอื่นๆออกไป ตัวอย่างเช่น การข้ามเส้นความสำเร็จความหมาย ก็จะประสบความสำเร็จได้ยากขึ้น มีอุปสรรคมากมาย กากบาทกลางฝ่ามือนั้นจะแตกต่างกันออกไป เพราะจะอยู่โดดๆไม่ไปตัดกับเส้นอื่น เรื่องที่ 2 กากบาทกลางฝ่ามือว่ากันว่าเป็นสัญญาณของพลังจิต แต่ก็ไม่เป็นจริงเสมอไป ในขณะที่นักจิตวิทยาหลายคนมีกากบาทกลางฝ่ามือ แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีพลังจิต แต่ถ้ามีกากบาทกลางฝ่ามือ ก็จะเป็นสัญญาณของสัญชาตญาณที่แข็งแกร่ง ซึ่งสามารถพัฒนาได้ เรื่องที่ 3 กล่าวกันว่าผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือจะมีจิตวิญญาณหรือเคร่งศาสนามากกว่าบุคคลอื่น แต่ก็ไม่เป็นเช่นนั้นเสมอไป แม้ว่าผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามืออาจจะสนใจและปฏิบัติทางจิตวิญญาณมากกว่า แต่ก็ไม่ได้แปลว่าพวกเขาจะเป็นคนที่มีจิตวิญญาณมากกว่า พวกเขาอาจจะเลือกเพียงศึกษาจิตวิญญาณและศาสนาที่แตกต่างกันโดยที่ไม่ได้ยึดติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง 5. กากบาทกลางฝ่ามือเป็นสัญลักษณ์ที่หาได้ยาก กากบาทกลางฝ่ามือสามารถปรากฏบนมือซ้าย หรือมือขวาหรือทั้งสองมือก็ได้สำหรับผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือข้างที่ไม่ถนัด หมายความว่าเกิดมาพร้อมกับสัญชาตญาณและพลังจิตที่เข้มแข็ง ส่วนกากบาทกลางฝ่ามือข้างที่ถนัดนั้น หมายความว่าได้เสริมความเข้มแข็งให้กับพรสวรรค์เหล่านี้ ด้วยผ่านการศึกษาการฝึกฝน หรือจากการได้เรียนรู้จากประสบการณ์ชีวิต เป็นบุคคลที่หาได้ยากมีเพียง 3% ของประชากรโลก จากงานวิจัยเชิงคุณภาพของสถาบัน HTI กรุงมอสโก กับกลุ่มตัวอย่าง 2 ล้านคน กากบาทกลางฝ่ามือไม่ได้ให้พลังพิเศษ แต่เป็นเพียงมอบพรสวรรค์ที่พิเศษ ซึ่งเป็นความฉลาดที่ไม่ต้องอาศัยประสบการณ์จากอดีต แต่เป็นความฉลาดที่มีติดตัวมา ความฉลาดที่ช่วยให้สามารถคิดวิเคราะห์ แยกแยะความสัมพันธ์ของสิ่งต่างๆได้ ทำให้มีความสามารถในการมองปัญหา และเห็นถึงสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นได้อย่างเป็นขั้นเป็นตอน คนที่มีพรสวรรค์ด้านนี้มาก สามารถพลิกแพลงแก้ไขสถานการณ์ต่างๆ ที่พบเจอได้ เข้าใจความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนได้เป็นอย่างดี นำไปสู่การแก้ปัญหา สิ่งที่มองเห็นได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถใช้ หรือการให้เหตุผลที่รองรับเรื่องราวเหล่านี้ได้อย่างชาญฉลาด โดยอาศัยความฉลาดทางอารมณ์ และความฉลาดทางการเข้าสังคม รวมไปถึงความฉลาดทางการสื่อสารมาช่วยเสริม สำหรับบุคคลที่มีพรสวรรค์ต่างๆนั้น ไม่ต้องดิ้นรนหรือใช้ความพยายามอย่างมากในการฝึกฝน หรือฝึกน้อยกว่าคนที่ไม่มีพรสวรรค์ ก็มีความสามารถนั้นๆได้อย่างดีเยี่ยม ถ้าชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามได้ เล่าสู่กันฟังกับเรื่องมหัศจรรย์ของเรา กับผม Dr.TangJumphol และขอขอบคุณที่รับชมจนจบ สวัสดีครับ